แม่นั่งก่อน
พอยัง กลับแล้ว
เสียงอะไรอ่ะ
กลับแล้วเนอะป๊าป๊าเรียกแล้วน่ะ ไป
อะไรโอ้ยมันไม่สีทาเก๋มันมีผีบอ มันมีหลายอัน
อืม
เพราะมันมีขนมอะไรอยู่
มาแม่อุ้ม แม่อุ้ม แม่อุ้ม แม่อุ้ม
อะไร
แม่อุ้มค่ะ ว้าย ทรายเปล่าคะ เดินทางนี้สิ ไม่มีทรายนี่ทางนี้
ไหนอ่ะ
นี่ไงขอนไม้นี่ ตรงขอนไม้นี่
ไม่ตรงไหน
เดินปึ๊บ ขอนไม้อึ๊บ เหยียบขอนไม้เลย เออ ข้ามไป นั่นไงเสียงห่าน อ่ะ ข้าม
อันไหนอ่ะ
เออ ไป ขึ้นไป
มีมีคนตายแล้ว
ไหน
อืม
เดี๋ยวมันจะกัดขามึงแน่เลยห่วงแต่ถ่ายแต่รูปบ้าอยู่
มี่ไม่กลัวทรายแล้ว เผือก